แน่นอนครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าเราติดตามข่าวกัน คงจะไม่มีใครไม่ได้ยินคำว่า WikiLeaks นะฮะซึ่งก่อตั้งโดยคุณจูเลียน แอสแซงชาวออสเตรเลียนของเรานะฮะโอ้โหโด่งดังกันไปมากเลย จริงๆแล้วมีที่มาครับ ตามทฤษฎีเนี่ย WikiLeaks เนี่ยใช้ทฤษฎีที่เรียกว่า Rogue Marketing Rogue ที่หมายถึงว่าชั่วร้ายแต่จริงๆไม่ได้หมายถึงชั่วแฉในเรื่องของข่าวข่าวข่าวฉาวข่าวที่ไม่ดีของคนอื่นที่ถูกแฉออกมาแล้วยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะฮะ Rogue Marketing ที่จริงแล้วเนี่ยมีที่มาครับ wikileaks dot com เนี่ยไม่ใช่เป็นเว็บแรกที่ทำอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วที่อเมริกาเองเนี่ยมีเว็บที่ชื่อว่า post secret dot com คือยังไงฮะผู้ก่อตั้งเขาตั้งใจที่จะเขียนเรื่องลับของตัวเองคือระบายความทุกข์ระบายใจในอะไรในใจไปเสร็จแล้วก็ให้คนทั่วไปเนี่ยเข้ามาโพสต์ได้เฮ้ยอยากจะโพสต์ความลับอะไรบ้างเช่นบางทีก็มีอย่างนี้ฮะเฮ้ยวันนี้ฉันไปเจอแฟนมาแล้วนะไปเจอแฟนเพื่อนมาโอ้ยปิ๊งอะหล่อมากเลย เสร็จแล้วเขียนไปปั๊บโพสต์เฮ้ยคนชอบพอคนชอบปั๊บเอาต่ออีกฉันไปกินข้าว กับเพื่อนของแฟนของเพื่อนมาแล้ว ฉันไปมีอะไรกับแฟนของเพื่อนมาแล้วโอ้โหตอนนี้มากันเพียบเลยเนี่ยและเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า ปัจจุบันนี้มีคนเข้ามาประมาณสองร้อยล้านฮิตต่อวันจนเขาเปิดทอล์กโชว์เอาข่าวลับอะไรตรงนี้เข้ามาได้ซึ่งไม่ใช่การโจมตีใครฮะเพราะว่าคนที่เขาโพสต์เข้ามาเนี่ยไม่ได้มีการบอกชื่อเสียงเรียงนามอะไรทั้งสิ้นอืมตรงนี้มันเป็นกระแสครับเพราะว่าคนเขาเรียกว่ามันเป็นไข่ข่าวลับพวกนี้ในเมืองไทยเองก็เคยมีครับจริงๆแล้วคุณจูเลียนเองไม่ใช่คนแรกที่ทำเมืองไทยก็มีซอเจ็ดนะลืมไปได้ไงนะครับซอเจ็ดเองจำได้ไหมครับนายกนะดารากอหุ่น สูงยาวเขาดีนะค่ายช่องเจ็ดมีอะไรกับนางสาวขอช่องสามตอนนี้ไปแอบมีอะไรซื้อบ้านมีโอ้โหนะฮะสะดุ้งเลยนะเรียกว่าถ้าเกิดดาราคนที่เขารู้ตัวเนี่ยอย่างกับซอเจ็ดไปอยู่ใต้เตียงแล้วเขียนออกมาตรงนี้ครับเราเรียกว่าเราเรียกว่า viral marketing เพราะว่าแกเอาไปโพสต์ที่ไหนฮะที่พันทิป อ่าทำไมต้องโพสต์พันทิปครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ฟรีครับใครเข้ามาเขียนข่าวอะไรก็ได้เขาเรียกว่ามันเกิดกระแสมันเกิดมันเกิดไวรัลขึ้นปล่อยไวรัสนะฮะปล่อยไวรัสขึ้นเพื่อแพร่เชื้อออกไปนะครับ กลับมาที่คุณจูเลียนครับคุณจูเลียนแอสแซงเนี่ยฮะแกก็เลยมองมุกนี้ครับว่าเอ๊ะจาก Post Secret เนี่ยนะเขามีการทำอย่างนี้ปั๊บประสบความสำเร็จมากนะอ่ะงั้นเอามั่ง แกก็ไปได้ข่าวมาฮะข่าวลับอะไรซึ่งเป็นเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับการเมืองของรัฐบาลหลายแห่งมาปล่อยครับแกก็หาก็แกก็ตั้งเว็บขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมทำนะถ้าเราทำเนี่ยตั้งเว็บออกมาเฉาแฉข่าวเฉาเนี่ยคงจะไม่มีใครดูไงฮะเพราะฉะนั้นแกต้องหาแหล่งเพาะเชื้อก่อนแกก็ไปหาแหล่งเพาะเชื้อไข่ตรงนี้อย่างดีก็คือสามสำนักข่าวใหญ่ฮะ ก็คือ The Guardian จากสหราชอาณาจักร Der Spiegel นะฮะจากเยอรมันแล้วก็ The New York Times จากอเมริกาเองฮะเสร็จแล้วแน่นอนครับสำนักพิมพ์ใหญ่สามแห่งนี้มีแฟนเยอะแยะเลยนะฮะเขาก็มาอ่านต่อแล้วไปพูดต่อกันที่บล็อกนู้นบล็อกนี้นะฮะจนเกิดเป็นเป็นกระแสขึ้นนะฮะจนเดี๋ยวนี้แกมีแฟนแล้วเรียกว่าแกสามารถหา loyal customer ได้ในภายในเวลาอันรวดเร็วครับ และปัจจุบันนี้นะครับแม้แต่สถาน หน่วยงานต่างๆนะรัฐบาลต่างๆนะก็ยังเกรงเลยว่าเอ้ยข่าวนี้จริงไม่จริงยังไงนะครับเนี่ยแหละฮะเรียกว่า viral marketing นะครับเป็น rogue marketing เป็นการแฉข่าวทำการตลาดบนทำการตลาดบนข่าวฉาวของคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะสิ่งที่แกแฉมานั้นนะอาจจะดีจะจริงหรือไม่จริงยังไง เป็นข่าวที่ไม่ดีทั้งสิ้นแต่จริงไม่จริงยังไงต้องรอการพิสูจน์แกได้ทิ้งคำคมไว้อย่างหนึ่งครับว่านะ capable journalists do not just find the victims but nurture the victims หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่านักข่าวที่ดีฮะไม่ใช่เพียงแค่แสวงหาผู้เคราะห์ร้าย แต่ควรจะเยียวยาช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายครับ เพราะฉะนั้นครับ viral marketing ฮะการแพร่กระจายนะข่าวทำการตลาดแบบไวรัสเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีครับ ถ้าเราเอามาใช้กับข่าวดีๆ ใครมีอะไรดีๆนะครับก็นำตรงนี้ไปใช้ได้ แล้วใช้ตัวเทคโนโลยีอย่างโซเชียลมีเดียนะครับมาเป็นเครื่องมือ และนี่คือคำตอบทางการตลาดของ WikiLeaks กับผม ดรภคพล อนุริต อย่าลืมนะครับ การตลาดอธิบายทุกเรื่องได้เสมอ สวัสดีครับ